สวัสดีครับ Back to the Filmer ครับ พอดีเพิ่งเห็นมันมีประเด็นเกี่ยวกับเจ้ากล้องตัวนี้ขึ้นมา ก็เลยจริงๆก็มีอยู่ในมือหลายตัวนะ ก็เลยจับมานั่งคุยสักหน่อยนะครับ อ่ะ ยาชิก้านะครับ Electro 35 นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ กล้อง Range Finder นะครับ ที่เป็น auto ต้องเรียกว่าเป็น auto นะ อืม เพราะว่าจะบอกว่ากึ่งไหม คือเราปรับได้อย่างหนึ่งแล้วมันก็คำนวณอีกอย่างหนึ่งให้ มันก็ auto อยู่ดีแหละนะครับ เนาะ หรือบางคนจะเรียกว่ากึ่ง auto ก็ได้นะ อ่ะ ก่อนอื่น Electro 35 มันจะมีหลายหลายตัวนะครับ ใน body นี้นะ body นี้นะครับ ต้องบอกก่อน มันมีมันมี body ที่ไม่ใช่แบบนี้ด้วยนะครับ อ่ะ body นี้ก็จะมี Electro 35 เฉยเฉยน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เป็นเฉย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 ก็คือจะไม่มีโลโก้อะไรเลย ก็จะมี G Yashica อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ จี เอส นะครับ จี เอส แล้วก็ถัดจากตัวนี้ก็จะมี จี เอส เอ็น นะครับ ซึ่งมันก็จะต่างความต่างของแต่ละตัวมันก็จะต่างกันแค่แบบนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเท่าที่เท่าที่รู้แล้วกันนะครับ เอาคร่าวๆ คือโดยรวมอ่ะมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันจะต่างกันที่ตัว body เล็กน้อย อย่างเช่นว่า อ่ะอย่างตัวนี้ ตัวนี้คือ G นะครับ ตัว G เนี่ยมันจะมีตูดมันจะเว้าอย่างนี้ เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันมี G เฉยๆ หรือไม่มี G ด้วยก็ไม่รู้นะ อ่ะ เดี๋ยวหยิบมาให้ดูอีกตัวก็ได้ ผมจริงผมมีมีหลายตัว ตูดมันจะเว้าอย่างนี้นะครับ ตูดเว้านี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเวลาเอาเอากักฟิล์มออกอ่ะ มันจะหลบตรงนี้เพื่อให้เอากักฟิล์มออกได้ เพราะว่าตัวกรอฟิล์มตรงนี้มันดึงขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วเวลาเอาเปิดฝาหลัง มันก็จะมีตรงนี้ ให้เปิดอย่างนี้เนาะ เวลาเอากักฟิล์มเข้าเอากักฟิล์มออกนะครับ มันก็จะต้อง คือตรงนี้มันมันดันขึ้นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องเอาสอดเข้าไปอย่างนี้ อืมอย่างนี้ นะครับ อ่าแล้วเราก็ปิดฝา โป๊ะ นะ ตอนเอาออกนะครับจะเห็นว่าเนี่ยมันจะต้อง คือเราจะงัดขึ้นมาก็ไม่ได้นะครับก็ ต้องมีแบบช่องช่องตรงนี้ให้ให้ให้มันหลบ นะครับ โครงสร้างข้างในเหมือนกันหมดนะครับ ไอ้ที่จะไม่เหมือนบ้างก็จะมีนี่พวกนี้ปุ่มเช็คแบต บางรุ่นก็จะมีปุ่มกดเช็คแล้วก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ บางรุ่นไฟจะขึ้นตรงนี้ นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดนะว่าตัวไหนมันเป็นยังไงเอาแค่หลักๆแล้วกัน เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่บอกตัวนี้ตูดจะไม่เว้านะครับตัวนี้เป็น จี เอส นะครับ ตัว จี เอส ดึงอันนี้ได้ เนี่ยเวลา ใส่ film ก็เปิดฝาหลังอย่างนี้ นะครับข้างในเหมือนกัน นะ ก้านดึงก้านก้านกอ film มันดึงได้นะครับเนี่ยครับมันหลบตรงนี้ได้ นะครับเวลาใส่ film ก็เอาหดขึ้นไป เอากักยัดลงไปก็ปิดนะครับ มันก็จะติดเอาออกไม่ได้นะครับต้องดึงนี่ก่อน แล้วก็เอากัก film ออก นะ ส่วน ที่มันต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือตัวปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ ก็ตัวนี้เป็น จี เอส ปรับได้ ไอ เอส โอ ได้ถึง หนึ่งพัน นะครับมันก็จะต่างกันตรงนี้แหละก็คืออย่างอย่างตัวธรรมดาเนี่ยมันจะปรับได้ถึงแค่เท่าไหร่วะ สี่ร้อย เออนะเดี๋ยวนะหยิบแถวนี้มาให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ปรับได้แค่สี่ร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็น เป็นตัวธรรมดาที่ผมบอกอะ่ะ ก็คือตูดตูดเว้าเห็นไหมครับ ตูดเว้าน่าจะเป็นคือประมาณว่ามันเป็นรุ่นรุ่นแรกๆอ่ะ ก็เว้าตูด ดึงตรงนี้ไม่ได้นะครับดึงก้านกอ film ไม่ได้ แล้วก็ แต่ตัวเนี้ย ไอ เอส โอ มันเป็น ปรับได้ถึงห้าร้อยนะ อ่า ตัวนี้สี่ร้อยตัวนี้ห้าร้อย ตัวนี้ไม่มี G ที่โลโก้นะตัวนี้มี G Yashica อ่า แล้วก็ตัวขึ้น film ตัวนี้เป็นเป็น เหล็กล้วนๆตัวนี้จะมาเป็นแบบมี พลาสติก ตรงปลาย ทรงก็ไม่เหมือนกันนะครับตัวก้านมัน ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้นะครับมันจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งค่อมๆกัน สองตัวนี้จะเป็นไฟวัดแสง อยู่ข้างปุ่มกด ส่วนตัวนี้ ไม่มีไฟตรงนี้ มันจะไฟจะติดตรงนี้ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะมี ไอ เอส โอ สูงสุด สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ เลนส์ก็เป็นเลนส์ตัวเดียวกันก็คือ อ่า สี่สิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ จริงๆประเด็นไม่ได้มาคุยเรื่องอะไรหรอก คือพวกนี้มัน ไม่มีอะไร แต่ว่าอยากจะให้มาดูการทำงานนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ย ถ้าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ speed shutter มันจะเป็น หนึ่งส่วนห้าร้อย วินาที นะครับ ไม่ว่าจะปรับไปที่โหมดไหนนะครับ การใช้งานมันจะมีอยู่ สาม โหมด มันจะมีโหมด B Auto แล้วก็ Flash นะครับ Flash ก็จะเป็น speed ที่ sync กับ Flash Auto ก็จะเป็น speed shutter มันจะปรับ auto ให้ หน้าที่ของเราก็คือปรับ ปรับรูรับแสง นะครับ ปรับรูรับแสงก็มี หนึ่งจุดเจ็ด ไปถึง สิบหก นะครับ ทีนี้ วงแหวนด้านในสุดก็จะเป็นโฟกัสเนาะ นะครับ ทีนี้ไอ้วง วงแหวนน่ะเวลาเราปรับ ตัววัดแสงมันจะบอกเราว่า มันจะบอกเราได้แค่ว่านะ ตอนนี้มัน under ไปนะครับ มันจะใช้คำว่า slow ก็คือ speed ต่ำไปนะครับ หรือว่าสีแดงเป็น over นะครับ ก็คือถ้าแสงมันมากเกินไปมัน over นะครับ มันก็บอกชี้ ลูกศรมันชี้ไปทางขวา ทางขวาก็คือเหมือน ให้เราหมุนหมุนรูรับแสงไปทางขวานะครับ มันมีเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ง่ายๆอ่ะให้ดูนะครับ มีลูกศรชี้ ก็ถ้าขึ้นแดงก็ให้หมุนขวาไป หมุนไปจนกว่าไฟมันจะดับอ่ะ แล้วก็ถ่ายได้นะครับ ไม่งั้นมันจะ over เนาะ หรือถ้ามัน slow นะครับ slow ก็คือแบบไฟ speed shutter มันต่ำไป ก็หมุนซ้ายไปครับ นะมันจะบอกเราง่ายๆอย่างนี้ ก็หมุนไปจนสุด ถ้ามันยัง slow อยู่อีกก็ speed shutter มันก็จะต่ำก็อันนั้นก็ต้องระวังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาใส่แบตให้ดูกันก่อนดีกว่า ใส่ตัวไหนดีวะ เรื่องราวที่จะเอามาเล่าตอนนี้ก็คือ เรื่องนี่แหละ เรื่องการใช้งานนี่แหละ คือ มีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ ยังไม่เข้าใจว่าคำว่าเต็มระบบมันคืออะไร บางทีคนเราก็เต็มระบบกันไปเรื่อยนะ ก็ อย่างไอที่ผมเอามากองอยู่เนี่ยสามตัวเนี่ยมันไม่เต็มนะครับไม่เต็มระบบ อ่ะเดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้หยิบ ผมเช็คกล้องให้น้องคนหนึ่งอยู่แล้วก็มี เขาเอากล้องมาปรากฏว่ามันมีในในกล้องมีแบตโบราณแบตที่เป็น Mercury Battery ติดมานะครับ พี เอ็กซ์ สามสิบสอง ซึ่งมันไม่มีแล้วนะครับ แรงดัน ห้าจุดหก โวลต์มั้ง ตัวนี้มันจะเป็นแรงดัน หก โวลต์นะครับตัวนี้คือ สี่ แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ มา ใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ วิธีใช้งานก็คือมันจะให้เอาขั้วบวกหันไปข้างนอก เอาขั้วลบเข้าข้างในนะครับวิธีใส่ก็คือเอา ขั้วบวก ใส่เข้ามาในอะแดปเตอร์ และหันขั้วอะแดปเตอร์เนี่ยออกไปข้างนอกนะครับหันตูดแบตเตอรี่เข้าข้างในอย่างนี้ นะข้างในมีมีสัญลักษณ์บอก ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ก็ขัน เข้าไป ไม่ต้องแน่นนะครับพวกนี้ชอบไปติดไปขัดกันเพราะว่าขันแน่นไปก็ เบาๆ อ่ะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงผมจำ จำไม่ได้ละ แน่ไฟ slow ติดเห็นไหมครับ เห็นไหมไฟ slow ติด แต่มัน slow มันให้หมุนซ้ายเนี่ย ตอนนี้ F มันอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไปไม่ได้ละ ก็คือยังไงมันก็ต้อง slow คือ speed shutter มันจะต่ำมันก็เตือนเหมือนให้ระวังมือมือสั่นอ่ะ อ่ะผมลองกดดูนะ แชะนี่คือ ม่านชัตเตอร์เปิด ผมหงายขึ้นมามัน มันถึงจะปิด นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอ Yashica Electro สามสิบห้า จะเป็นแบบอาการนี้ นะครับ นะคืออะไรคืออาการเวลามันขึ้น slow อ่ะตอนนี้มัน slow นะ เห็นที่นิ้วผมไหมไฟขึ้นนะ slow นะ แล้วเวลากดชัตเตอร์มันจะ เปิดค้าง นะครับตอนนี้มันเปิดอยู่ เนี่ยมันจะค้างไปเลย นะครับ ค้างไปยาวๆจนกว่าจะยกมือ อ่ะถ้าผมยกมือขึ้นมันก็จะปิด นี่คืออาการ basic เลยที่เป็นกันเยอะมากๆใครมี Electro สามสิบห้า ลองเช็คดูว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับ หลายคนจะเรียก การทำงานของกล้องที่เป็นแบบนี้ว่าเต็มระบบซึ่งมันไม่เต็มนะครับ จริงๆคือ ยุง อ่ะ จริงๆกล้องที่มันทำงานได้เต็มระบบ ตอนที่เราปรับโหมดเป็น auto เนี่ย speed ชัตเตอร์ช้าเนี่ยมันสามารถ เป็นเขาเรียกอะไรมันทำงานเป็นวินาทีให้เราให้เราเห็นได้นะครับ แต่อันเนี้ย พอมัน slow ปุ๊บมันเป็น เปิดค้างอะ นึกออกไหม ก็คือมันกลายเป็นชัตเตอร์ B ไปเฉยๆอย่างนั้นนะครับ เปิดให้ดู นี่ครับมันเป็น B ไปเลย นะครับ แต่มันก็ยังทำงานอยู่นะครับหมายถึงว่าพอเราสมมุติว่าถ้าเราแหงนมันไปหาแสงนะให้แสงเข้าเห็นไหมชัตเตอร์มันจะปิด ก็คือมันทำงานแต่มันไม่สมบูรณ์นะครับนึกออกปะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ slow แล้วนะครับอันนี้ไม่ slow แล้ว อ่าอันนี้ไฟ slow ติดนะ มันก็จะค้างอยู่เงี้ยจนกว่าแสงจะพอ แสงพอปุ๊บมันก็ปิด นี่ตัวเนี้ยก็คือถ้ามันไม่ slow เนี่ยเราก็ใช้ถ่ายได้เพราะฉะนั้นเวลาไปถ่ายกลางวันนะครับมันจะใช้ได้ ใช้ได้เลยไม่มีอะไรผิดเพี้ยน speed ช่วงกลางวันมันก็จะจะเขาเรียกอะไรมันก็ทำงานได้ปกติ แต่ speed ช่วงที่ต่ำๆมันก็จะค้างเป็นชัตเตอร์ B อย่างอย่างที่ให้ดูเนี่ยนะครับ นะ นี่คือหนึ่งตัวนะครับที่เป็นอาการนี้นะครับ คือ บางทีเราไม่ได้สนใจตรงนี้ไงก็ เต็มระบบเต็มระบบนะครับมันไม่เต็มนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะตัวนี้นะ ปิดก่อน เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง ตัว ตัวไหนดีตัวนี้ อ่าตัวนี้ เลนส์มีปัญหานะครับ โฟกัสมันติด มีปัญหาทุกตัว อ่า เหมือนเดิม ใส่แบตก่อน ก็ ใครมี Yashica Electro 35 หยิบมาดูนะครับ speed ต่ำมันทำงานหรือเปล่า อ๋อตะกี้ลืมกดเช็คไฟให้ดูเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวกดเช็คแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ เห็นไหมไฟมันขึ้นตรงนี้ นะครับ ตัวเมื่อกี้มันจะเป็นเป็นขึ้นที่ที่ด้านหลังนะครับลืมกดให้ดู อ่ะนี่เช็คแบต ปื๊ด ปื๊ด นะครับ อ่ะลองดูเดี๋ยวนะเดี๋ยวกดให้ดูไฟ slow อ่ะดูที่นิ้วโป้งผมนี่นะ slow ติดนะครับ กดปุ๊บ โป๊ะ มันก็นิ่งยาวๆไป จนกว่าจะปล่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองปรับไปรูอื่นกัน เนี่ย เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้สักนิดหนึ่งเมื่อกี้จะเห็นว่าอ่ะเดี๋ยวนะผมปรับไปที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ มันไม่ slow แล้วนะไฟ slow ไม่ขึ้นนะครับ เอฟ สอง เอฟ สอง ก็ไม่ขึ้น สองจุดแปด ไม่ขึ้น เอฟ สี่ เอฟ สี่ ไฟขึ้นนะครับฟังเสียงนะ แต่เห็นว่าตัวเนี้ย speed shutter ต่ำมันทำงานนะครับ นะฟังใหม่นะนี่คือ เอฟ สี่ มันจะทำอยู่ ผมว่าเท่าไหร่อ่ะวิหนึ่งไหม วิสองวิสามวิอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ห้าจุดหก มันก็จะต้องชัตเตอร์มันจะต้องนานนานขึ้นนะครับลองฟังดู เสือกเร็วอีก <laughs> นะมันก็เพี้ยนนะนะ อ่านะครับ ไป เอฟ แปด เอฟ แปด ก็จริงๆตามทฤษฎีก็คือควรจะนานขึ้นนะครับ นะ มันยังทำงานนะครับตัวเนี้ย อันนี้คือ slow นะ เอฟ สิบเอ็ด นิ่งไปแล้วอ่ะ ยังทำงานนะครับ เอฟ สิบเอ็ด เห็นไหมครับ แต่ว่าเรื่องช่วงเวลาเนี่ยเราเราคงบอกไม่ได้ว่ามันจะกี่วิ แต่ว่ามันความความน่าจะเป็นความเป็นไปก็คือมันหนึ่ง stop หนึ่ง stop นะหนึ่ง มันก็ควรจะ ช้ากว่ากันไป ไปตาม stop ที่มันควรจะเป็นอ่ะ เนี่ยนี่ผมยกตัวอย่างว่าตัวเนี้ย จี เอส ตัวเนี้ย shutter slow มันทำงานเป็นวินาทีนะครับ แล้วก็ มีความอาจจะไม่ได้ถึงกับเที่ยงตรงมากนัก แต่ว่า มันก็ทำยังทำงานอยู่ ไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวเมื่อกี้คือ ชัตเตอร์ที่เป็นไฟ slow ขึ้นนะปุ๊บมันจะค้างเป็นชัตเตอร์ B ไปเลย จนกว่าเราจะยกนิ้วหรือแสงจะเข้าที่นี่ เออ อีกอย่างหนึ่งที่บางคนไม่รู้ก็คือ ระบบวัดแสงมันวัดแสงตรงนี้นะครับ ช่องนี้มันไม่ได้รับมันไม่ได้วัดแสงผ่านเลนส์นะ คือปิดหน้าเลนส์ปิดไม่ปิดไม่มีผล นะครับ กล้องบางตัวเนี่ยมันจะมีตุ่มเล็กๆอยู่แถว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 เนี่ย พวกอะไรอะ Canon คิว แอล นะครับ จะมีตัววัดแสงอยู่ตรงนี้ จุดใดจุดหนึ่งนะครับ พวก Olympus สามสิบห้า ดี ซี อะไรเงี้ยนะครับ มันจะแปะอยู่แถวๆนี้ตัววัดแสงนะ แต่ของ Yashica จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คือถ้าเราถ้าเรา อย่างตอนนี้เรากดไฟไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราเอามือปิดไม่ให้แสงเข้า เห็นไหม ไฟขึ้นละ อันนี้กดไม่ขึ้นนะ มือปิดไฟขึ้นเห็นไหมครับ มือปิดไฟขึ้น ก็คือตรงเนี้ยช่องเนี้ยคือช่องวัดแสง นะครับ ช่องนี้คือช่องวัดแสง เวลาจะถ่ายอย่าเอามือไปบังไปอะไรแถวๆนี้นะครับ อย่าเอามือไปปิดอย่างนี้ แล้วกดชัตเตอร์ ไม่ได้นะ อ่ะ วันนี้ก็มาคุยให้ฟังประมาณนี้ครับ แค่อยากจะบอกว่าเออมัน เต็มระบบมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยคือซึ่งก็ บอกเลยว่ามัน มันวัดยากนะว่าจะ เต็มระบบมันจะเป๊ะขนาดไหนแต่ เนี่ยอย่างที่ลองให้ดูก็คือตัวเนี้ย speed ต่ำๆที่ไฟ slow ขึ้น มันก็จะชัตเตอร์ก็จะนานเป็นหลักวินาทีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ กับคำว่าเต็มระบบ ตอนนี้ที่มันไม่เต็มระบบคือมันหมุนโฟกัสไม่ได้นะครับ เลนส์มัน มัน ตัวโฟกัสมันหลุดไปแล้วนะครับเนี่ยหมุนได้แต่ว่าเลนส์ไม่ขยับนะครับแล้วก็ฝืดๆนะครับมันหลุดตำแหน่งมันไปละ เนี่ยคงต้องซ่อมกันอีก นะ โอเค มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ Yashica Electro สามสิบห้า ก็มีอะไรสอบถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ไปละ สวัสดีครับ